สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สนามกีฬาโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.บัณฑิตครุฑทางคะ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนในเครือกุลดิศวิทยานุสรณ์พร้อมด้วยมิสวันวิมลครุฑทางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนในเครือกุลดิศวิทยานุสรณ์และคณะผู้บริหารได้ร่วมกันจัดกิจกรรม งานราตรีศรีชัยพฤกษ์ครั้งที่ สิบสี่ อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนได้มีโอกาสแสดงออกถึงทักษะความสามารถสนองนโยบายเรียนดีมีความสุข และเพื่อให้ครูผู้ปกครองนักเรียนชุมชนได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ร่วมสนับสนุนสมทบทุนพัฒนาโรงเรียนอีกทางหนึ่งด้วย โดยมีมิสกุลนิตคุตทรังคะ ผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์แก่นางสาวสุภาพันธ์ทองพยงศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีเปิดงานราตรีศรีชัยพฤกษ์ครั้งที่ สิบสี่ ซึ่งนับเป็นกิจกรรมประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีพร้อมทั้งร่วมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานและกล่าวแสดงความยินดี ในโอกาสที่โรงเรียนได้รับรางวัลที่สร้างชื่อเสียงให้กับการจัดการศึกษาของจังหวัดเพชรบูรณ์หลายรางวัลเช่น รางวัล Best International School of ASEAN จาก ASEAN Education Conclave จากนั้นประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ร่วมงาน ร่วมกันรับชมการแสดงของบุตรหลานตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามรวมทั้งหมด สามสิบสาม ชุดการแสดงท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นแต่ผู้มาร่วมงานไม่หวั่นพากันโต้ลมหนาวให้กำลังใจและส่งเสียงเชียร์บุตรหลานกันอย่างสนุกสนาน